ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของ micropython นะครับ ต่อจากคลิปแรกที่เราได้ศึกษาการติดตั้งตัวไอ้ Thonny นะครับ เป็น ไอ ดี อี แล้วก็ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ลงไปบน อี เอส พี สามสิบสอง แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ก็เริ่มจากคลิปนั้นนะครับ จะได้เข้าใจว่าเราจะ develop ไอ้ตัว micropython เนี่ยบน อี เอส พี สามสิบสอง ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้จะลองมาดูแอปพลิเคชันยอดนิยมนะครับ ก็คือการวัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็ลองเอาขึ้นไปยังระบบคลาวด์ของ NETPIE ดูนะฮะ ก่อนอื่นจะขอแนะนำ resource ที่เป็นประโยชน์นะครับ ในเว็บ micropython เนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้ามาที่ micropython dot org แล้วเราก็จะมี document นะฮะที่เกี่ยวกับเราตอนนี้เราพัฒนาบน อี เอส พี สามสิบสอง แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะมี Quick Reference ที่เป็นประโยชน์นะครับ ว่าเราจะทำอะไรกับมันนะครับ ก็ดูโค้ดตัวอย่างจากอันนี้ได้เลยนะฮะ อย่างเช่น pin การกำหนด pin อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูตรงส่วนของ ดี เอส ที นะครับ เราจะใช้ตัวลองทดสอบเจ้าตัววัดอุณหภูมิความชื้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาโค้ดเนี่ยมาใช้ได้เลยนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะลอง test จากตัว ดี เอส พี ดี เอส ที สองสอง นี่นะฮะ ซึ่งเเดี๋ยวเราดู ตอนนี้เราจะมีตัวนะครับ ผมก็จะมีตัวไอ้ อี เอส พี สามสอง นะครับ แล้วก็ต่อตัว ดี เอส ที เนี่ยเข้ากับขาขาสี่นะครับ ต่อเข้ากับขาสี่ แล้วก็ต่อไฟเลี้ยงนะฮะ แล้วเราก็เอาโค้ดเมื่อกี้เนี่ยมาใช้ได้เลยนะฮะ เอ่อเดี๋ยวขยายนิดนึง เราก็จะเห็นว่าเรา import ดี เอส ที เข้ามาแล้วก็ import machine นะครับสำหรับกำหนดขาเนี่ยนะครับ แล้วแล้วก็เอาโค้ดตัวอย่างเมื่อกี้มาละนะครับ ก็คือใช้ library ของมันใช่ไหมฮะ D เท่ากับ T สองสองนี้ แล้วก็เข้าสู่ infinite loop นะฮะ แล้วก็ทำการวัดแล้วก็เก็บอ่านค่ามันเข้าไปที่ตัวแปร temperature กับ humidity นะครับ ทุกๆ สอง วินาทีใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของว่ามันอ่านเร็วกว่านี้ไม่ได้นะ ก็อ่าแล้วก็ปริ้นมันออกมาดูนะครับ แล้วก็ลองรันนี้ดูว่าโอเคไหม โอเค อ่าผมก็จะเห็นว่า temperature กับ humidity ก็อ่านค่าได้นะครับ เพราะนั้นตรงส่วนแรกนี่ก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ เอาละพอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะมาเออลองต่อนี้นะครับ แล้วก็ต่อกับตัว NETPIE ใช่ไหมฮะ แล้วก็เราจะอัปโหลดตัวนี้ขึ้นไปที่ตัว Shadow ของของ NETPIE นะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไป ทีนี้ตรงส่วนของ NETPIE เนี่ยในเว็บของเขาก็จะมีตัวอย่างนะฮะ เกี่ยวกับการใช้ตัว Python เนี่ยบนตัว Raspberry Pi ใช่ไหมฮะ ใช้ Raspberry Pi นี้นะฮะ ซึ่งโค้ดตัวอย่างเนี้ยมันก็ดูเป็นเหมือนกับว่าทำความเข้าใจได้นะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไง มันจะลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่ทีนี้ตัว Raspberry Pi เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบคือมันมี memory เยอะนะครับ แล้วมันก็มีมี resource เยอะ แต่ว่าถ้าเราเอามารัน micropython บนตัว อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยนะฮะ มันจะไม่สามารถใช้ library ตัวใหญ่ๆได้อย่างเช่น อันนี้เขาใช้ library ที่ต่อกับ เอ็ม คิว ที ที ก็คือ Paho เนี่ยนะครับ แล้วผมได้ลองติดตั้ง Paho นี้ลงไปในตัว อี เอส พี สามสิบสอง แต่ปรากฏว่ามัน memory มันไม่พอนะครับ มันไม่สามารถจะรันได้นะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้ library ตัวอื่นแทนนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ของอันนี้เนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็สามารถอ่านความเข้าใจได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาเค้าโครงของโปรแกรมมา แต่ก็มีแก้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็มีหลายอย่างที่มันแตกต่างกัน อย่างเช่นตัว Wi-Fi ของตัว Raspberry Pi มันจะต่อ ตัวมันมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่า Wi-Fi ในส่วนของ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยเราจะต้องนำมา นำมาต่อเชื่อมต่อเองนะครับ ต้องมี Wi-Fi เอส เอส ไอ ดี Password แล้วก็มาช่วยอยู่ในนี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้จะเห็นว่า Library Paho เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่สามารถจะรันได้ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว เอ็ม คิว ที ที ที่มันเล็กลงนะครับ เป็น ยู เอ็ม คิว ที ที Simple นะครับ อันนี้มันก็สามารถที่จะใช้งานได้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมผมเลิกโปรแกรมเดิมไปก่อนนะครับ นะฮะ นี่interrupt มัน แล้วเดี๋ยวผมจะลองโปรแกรมมันนี้นะฮะ อ่า หลักที่ดูก็คือมันจะมีส่วนที่เปลี่ยนแปลงอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้โค้ดของเดิมเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ init เปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน Wi-Fi Connect ก่อนนะครับ Connect Wi-Fi ด้วยรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ init client นะครับ โดยใช้ตัว library ของเมื่อกี้เนี่ยนะฮะจำชื่อไม่ค่อยได้ละ ยู เอ็ม คิว ที ที Simple เนี่ยนะฮะ ก็จะดูตัวอย่างจากในเว็บไซต์มานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็มีการเชื่อมต่ออย่างนี้โดยที่ค่าตัวพารามิเตอร์เหล่านี้เรากำหนดตรงส่วนบนนี้ใช่ไหมฮะ เช่นโบรกเกอร์ชื่อนี้ แล้วก็ Client เดี๋ยวเราเอามาใส่จากตัวบัญชีของ NETPIE นะครับ อ่า เพราะนั้นถ้าใส่ตรงนี้ถูกต้องมันก็จะเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วเราก็มาเรียกการเชื่อมต่อตรงนี้ Connect Wi-Fi ตรงนี้เชื่อมต่อตรงนี้ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ Infinite Loop ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ผมกระพริบ แอล อี ดี ให้มันรู้ว่ามันทำงานอยู่นะครับ แล้วโค้ดตรงส่วนของโปรแกรมเมื่อกี้เนี้ยผมก็เอามาใส่ในนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ measure ก่อนแล้วก็อ่านค่ามันเข้าไปในตัวตัวไอ้ structure นี้ใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็dump JSON นะครับ เข้าสู่ตัว publish string นี้แล้วก็ publish ออกไปนะครับ อ่าตัว JSON นี่ของเดิมใช้ JSON แต่ว่าผมก็เปลี่ยนเป็น ujson อีกนะครับ ก็คือ JSON ที่มันเหมาะสำหรับกับตัวตัวนี้ใช่ไหมฮะเดิมมันเป็น JSON อยู่นะครับ ujson ก็เหมาะสำหรับตัว micropython นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ ตัวไหนที่เราใช้พวกนี้นะครับ เราก็ต้องมา install ก่อนโดยที่นะฮะ เรามาที่ option เนี้ย เอ้ยไม่ใช่ option ผิดนะครับอาจจะเป็น manage package นะฮะ และเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งมันเข้าไปในนี้นะครับ อย่างเช่น เอ็ม คิว ที ที อันนี้ผมก็จะผมหามันก่อนนะว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ U M Q T T อะไรเงี้ยนะครับ แล้วให้มัน search หานะครับ แล้วเราก็คลิกมันนะฮะ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนี้มัน install ไปแล้วนะครับ ก็ขั้นตอน install ก็กด install นี่เท่านั้นเองนะครับ แล้วเสร็จแล้วมันก็ install ตัวนี้เข้าไป อยู่ใน library นี้นะครับ แต่สังเกตว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาเข้าเอาเข้าไปอยู่ในตัว อี เอส พี สามสิบสอง เลยนะครับ ผมทดลองรันบนตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมก่อนนะฮะว่ามันโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดู แล้วก็ทำเหมือนกับที่เราเคยทำปกตินะครับ เข้ามาที่หน้า NETPIE ใช่ไหมฮะ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมครับ ชื่อนะ ตอนนี้คิดไม่ออกก็โปรเจกต์หนึ่งแล้วกันโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็สร้าง device ใช่ไหมฮะ นะครับ โอเค create device หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะ test ว่าผมจะเอาตัวพวกนี้ไปใส่ในโปรแกรม ถูกไหมครับ ก็คลิก copy Client ไอ ดี ไปใส่ที่ โอเค เดี๋ยวให้มันอยู่อย่างนี้แล้วกัน Client ไอ ดี ก็มาใส่ที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ่า token token มาใส่ที่ username แล้วก็ password กับ secret มาที่ password นะครับ จะเห็นว่าขั้นตอนนี้มันก็เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เสร็จ อ่า น่าจะครบแล้วนะฮะ เสร็จแล้วลองรันดูซิว่ามัน work ไหมนะครับ ก็คลิก save กันก็ได้นะฮะ แล้วก็รัน ก็เห็นว่ามัน connect to network นี้นะครับ แล้วก็ connect ได้นะ แล้วมันก็ส่งค่า humidity temperature นะครับ ทุกๆ สอง วินาที อันนี้ขึ้นออนไลน์นะครับนะทุกทุกอย่างน่าจะโอเค เรา refresh นิดนึงเพื่อจะดูว่า shadow มาไหมอ่า humidity temperature ก็มานะครับ คราวนี้ก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ จะสร้าง Freeboard อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็สร้างได้ใช่ไหมฮะ D D S T นะครับ ขั้นตอนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิม เพราะว่าเราสามารถที่จะ write ไปที่ Shadow ได้แล้ว ก็ก็จบใช่ไหมฮะ D S T Data Source อะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าตัว device นี้มาใส่ใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ Client ไอ ดี นะครับ นี่ทำอย่างเร็วๆนะครับ เดี๋ยวจะลองสร้างเจ้าตัว gauge ดูว่ามันมาไหมใช่ไหมฮะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เทมที่เจออาจจะตั้งแต่อะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมติ ยี่สิบถึงหกสิบ unit เป็นเซลเซียสที่ซอส shadow ที่ temperature ครับนะทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร Humidity นะครับ ก็มา Data ก็มาขึ้นที่ตัวตัว Freeboard นะฮะ โอเค ก็คิดว่าคงจะจบที่ตรงนี้นะครับ ก็คืออ่าเราก็ได้ดูทดสอบแล้วว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อไอ้เจ้าตัว E S P สามสิบสอง นี้กับตัว NETPIE นะนะครับ โดยใช้โค้ดอันนี้นะฮะ